สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่างภูบางปูนะครับ รับซ่อม รับโอเวอร์ฮอลจำหน่ายอะไหล่รถ Honda Phantom 200 นะครับ ร้านผมอยู่สมุทรปราการบางปูนะครับ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับรถ Honda Phantom อยากจะซื้ออะไร อยากจะหาอะไร หรืออยากจะให้ผมโอเวอร์ฮอลเครื่องยนต์ให้ หรือว่าแก้ปัญหาส่วนตรงไหนเนี่ย ก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับ ทาง ID Line โทรมาทางมือถือก็ได้นะครับ เบอร์ 0826568325 นะครับ หรือว่า add มาทาง LINE ช่องทางการติดต่ออยู่ทางด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับ ก็จะมี Google Map มี map ร้านนะครับ ก็แนะนำให้โทรมาทาง มือถือก็ได้ หรือโทรมาทาง LINE ก็ได้ครับ ทักมาทาง LINE นะครับ โอเค อันนี้ก็ผมจะรีวิวรถ Honda Phantom ตัวกุญแจข้างของลูกค้านะครับ ที่เอามาให้เราเก็บรายละเอียดใหม่หมดทั้งคันนะครับ คันนี้ก็เป็นตัวสีทอง หรือว่าที่ผมเรียกก็คือตัว TOPSECRET นะครับ ก็เป็นตัวกุญแจข้างอายุคันนี้ประมาณ 25 ปีครับ อายุ 25 ปีนะครับ ปีนี้ปี 2568 นะครับ ก็อันเนี้ยผมก็จะมารีวิวให้ทุกคนดูว่าลูกค้าผมที่แต่ละคนเนี่ยที่เขามาทำเนี่ยเขาทำงานลักษณะไหน เก็บงานแบบไหนอะไรยังไง ผมก็จะมาแนะนำแล้วก็มาให้ความรู้กันครับ อันนี้ก็คือรถมาตอนแรกคือรถสตาร์ทไม่ติดเป็นรถจอดนานเลยนะครับ จอดแบบเกือบ10 ปีเลยแหละนะครับ คือเอามาให้เราเก็บรายละเอียดใหม่นะครับ คือคาบูก็ไม่ได้ใช้ของเดิม เครื่องยนต์ก็คือเปลี่ยนอะไหล่ใหม่หมดนะครับ เป็นอะไหล่รุ่นใหม่ อะไหล่แท้อะไรเงี้ยครับ ก็เปลี่ยนเป็นของใหม่หมดทุกชิ้นภายในเครื่องยนต์เลย แล้วก็คันนี้มีอะไรที่พิเศษกับกว่า Honda Phantom เดิมๆบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ในส่วนของที่ผมเก็บรายละเอียดนะครับ ภายนอกเลยเนี่ย ก็จะมีเรื่องของล้อหน้าเนี่ยผมเปลี่ยนลูกปืนล้อหน้าล้อหลังครับทำเบรกใหม่ เปลี่ยนซีล O-ring อะไรเงี้ย เปลี่ยนปั๊มเบรกใหม่หมด ก็คือระบบเบรกเราจัดการให้ใหม่เลยนะ ตั้งแต่คาลิปเปอร์ล่าง ผ้าเบรก ลูกปืนล้อหน้าล้อหลัง แล้วก็ปั๊มเบรกบนเราเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับ แล้วก็ไล่น้ำมันใหม่เป็นน้ำมัน Brembo นะครับ แล้วก็ล้อหลังเนี่ยได้เปลี่ยนเบรกใหม่ เป็นเบรกแท้ เป็นผ้าเบรกแท้ เปลี่ยน O-ring ของลูกสูบปั๊มเบรกหลัง ลูกปืนล้อหน้าล้อหลังนะครับ โซ่สเตอร์ใช้ของเดิมเพราะรถใช้น้อยนะครับ แล้วก็ คันนี้เนี่ย ในส่วนของเลขไมล์ คันนี้เลขไมล์แค่ 14,000 นะครับ นี่นะ มาดูครับ รถคันนี้เลขไมล์ 14,000 กิโลครับ ลูกค้าคือรถไม่ได้เครื่องไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ว่าลูกค้าเอามาให้เราเก็บรายละเอียดเพราะรถมันจอดนานครับ แล้วมันสตาร์ทไม่ติด พอรถจอดนานเนี่ยปัญหาที่จะเจอเลยนะครับ ส่วนใหญ่รถที่เลขไมล์น้อย รถไม่ค่อยได้ใช้ รถจอดนาน ส่วนใหญ่เจอปัญหาเรื่องของลูกสูบแหวนมันตาย แหวนมันเป็นสนิมนะครับ ลูกสูบแหวนมันเป็นสนิม อาจจะแหวนกำลังอัดตัวบนตัวล่างอะไรเงี้ย มันจะเป็นสนิมบ้าง มันแห้งบ้าง มันติดกับตัวลูกสูบบ้างอะไรเงี้ยครับ มันก็แล้วแต่กรณี หรือไม่ก็ระบบคลัตช์ก็จะมีเรื่องของคลัตช์ติด คลัตช์ไม่ยอมจากกันนะครับ เวลากำคลัตช์แล้วเราใส่เกียร์แล้วเราเครื่องติดได้อะสมมติเครื่องติดได้ เรากำคลัตช์แล้วเราตบเกียร์แล้วรถจะดับประมาณเนี้ยครับ อันนี้ลูกค้าก็เลยให้เราเก็บรายละเอียดใหม่หมดทั้งเครื่องยนต์เลยนะครับ ในงานส่วนหลักๆเนี่ยจะมีเรื่องของเครื่องยนต์ครับเรื่องเครื่องยนต์เนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าทำอะไรบ้างเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากเครื่องยนต์ก่อนคือลูกค้าท่านไหนนะครับที่มีรถ Honda Phantom แล้วอยากจะโอเวอร์ฮอลเครื่องยนต์นะครับคือส่งมาทั้งเครื่องก็ได้นะครับส่งมาแบบแต่เครื่องอ่ะส่งมาทั้งเครื่องมาหาผมก็ได้นะพวกเครื่องพวกคาบูอะไรเงี้ยส่งมาหาผมให้ผมโอเวอร์ฮอลให้ผม เช็คเครื่องให้ผมโอเวอร์ฮอลให้นะครับคือผมจะมีการรับประกันเนี่ย1 เดือนครับถ้าเสียหรือมีปัญหาก็คือส่งอะไหล่ชิ้นใหม่ที่ผมเปลี่ยนอ่ะฟรีนะครับก็คืออะไหล่ที่ผมเปลี่ยนชิ้นใหม่ชิ้นไหนเนี่ย มีประกัน1 เดือนทุกชิ้นนะครับก็ส่งเคลมส่งฟรีได้เลยแต่ว่าก็มีข้อแม้มีเป็นกรณีนะครับดูว่าเอาไปใช้งานผิดพลาดไหมประกอบดีไหมหรือว่าเอาไป ใช้งานยังไงก็ต้องดูรายละเอียดตรงนี้ครับส่วนเรื่องของเครื่องยนต์คันนี้เนี่ย มีการโอเวอร์ฮอลไปใหม่หมดนะครับก็คือเรียกว่าเปลี่ยนอะไหล่ใหม่หมดแทบจะทุกชิ้นภายในเครื่องยนต์เลยนะครับเริ่มจากฝาสูบเนี่ย ฝาสูบมีการเปลี่ยนตัวนี้ครับ แคมกระเดื่องเนี่ยยังใช้ของเดิมอยู่ของแท้เดิมติดรถอยู่ครับที่เปลี่ยนก็จะมีเรื่องของโซ่ราวลิ้นแต่งของญี่ปุ่นนะครับ1เส้น เปลี่ยนสะพานรองโซ่ KBB KBJ 1คู่นะครับตัวยาวตัวสั้นเปลี่ยนตัวดันโซ่แต่งนะครับของแท้ร้านช่างภูมินะครับแล้วก็เปลี่ยนซีลหมวกวาล์วนะครับบดวาล์วใหม่นะครับบดวาล์วไอเดียเสียนะครับแล้วก็เปลี่ยนซีลหมวกวาล์วแท้นะครับปาดเรียบเสื้อสูบมีการปาดเรียบครับฟ้าลูก64มิลหัวนูน5มิลนะครับลูกสูบของแท้ร้านช่างภูมินะครับแล้วก็ มีเปลี่ยนในฝั่งคลัตช์เนี่ยฝั่งคลัตช์เรามีเปลี่ยนอะไรบ้าง มีปั๊มน้ำมันเครื่องแต่งครับอันนี้คือ basic เลยคือเป็นอะไรแบบที่ช่างภูมิคิดว่าจะต้องเปลี่ยนเป็นอันดับแรกเลยคือปั๊มแต่ง ของร้านช่างภูมิเนี่ยมีจำหน่ายหลายแบบหลายราคาหลายคุณภาพหลายสเปคคืออย่างนี้ดีกว่ามีทั้งราคา 2,500 2,500 4,500 หรือตัวที่มัน over spec ก็ติดต่อหลังไมค์มาได้เลยครับมีแบบหลาย step เลยคืออยากจะได้แบบไหนแต่ที่ผมใช้อยู่ก็จะมี2แบบ 2,500 กับ 4,500 นะครับใครที่อยากจะติดตั้งเนี่ยก็มาติดตั้งได้นะครับผมมีรับประกันปั๊มน้ำมันเครื่อง1ปีถ้าเสียหรือมีปัญหาเนี่ยรับประกันให้เลยครับแต่ว่าไม่แนะนำให้ไปติดตั้งเองเพราะว่ามันต้องใช้ความเข้าใจนะครับในการติดตั้งเหมือนกันนะครับแล้วก็ ระบบของคลัตช์นะครับคลัตช์ก็จะเปลี่ยนใหม่ยกใหม่เลยมีผ้าคลัตช์แต่งนะใช้ผ้าคลัตช์แต่งของแท้ญี่ปุ่นนะครับเปลี่ยนผ้าคลัตช์แต่งเปลี่ยนแผ่นเหล็กนะครับแผ่นเหล็กเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนสปริงคลัตช์เสื้อคลัตช์เพจยกคลัตช์เปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็ ลูกปืนข้อเหวี่ยง มีการอัดเปลี่ยนใหม่นะครับใช้ข้อเหวี่ยงของแท้ร้านช่างภูมิรุ่นใหม่นะครับคือไม่ใช่ตัวที่เคยใช้มาครับเป็นตัวรุ่นใหม่เลยนะครับที่เห็นในคลิปเก่าๆอะไรเงี้ยคลิปในอดีตอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับทุกอะไรที่ผมใช้ในปัจจุบันน่ะมันพัฒนาจากปีก่อนๆหลายๆปีก่อนค่อนข้างมากนะครับคือมันแทบจะไม่ใช่อะไหล่เดิมเลยนะครับหลายๆชิ้นเนี่ยมีการเปลี่ยนตลอดมีการอัปเกรดมีการพัฒนาตลอดซึ่งคุณภาพที่เคยทำเมื่อประมาณ ปีที่แล้ว2ปีที่แล้วก็จะไม่เหมือนกันนะครับในหลายๆอย่าง นะครับ ในส่วนของข้อเหวี่ยงอัดเปลี่ยนใหม่ครับเปลี่ยนลูกปืนข้อเหวี่ยงซ้ายขวาลูกปืนข้างซ้ายข้างขวาอัดเปลี่ยนลูกปืนคลัตช์นะครับตัวใหญ่หน่อยลูกปืนคลัตช์อยู่ฝั่งนี้นะลูกปืนคลัตช์ลูกปืนเกียร์สเตอร์ทุกอย่างก็คือยังใช้ของเดิมเปลี่ยนไปแล้วแต่ว่าหลายๆอย่างพวกแกนสเตอร์หน้าก็ยังใช้ของเดิมอยู่ครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเป็น โมตุล 7001 ครับ เติมสารเคลือบเครื่องยนต์ไปด้วยแล้วก็มีหัวเทียนอิริเดียม แล้วก็น็อตสแตนเลสอะไรผมเปลี่ยนใหม่หมดทั้งคันมาเดี๋ยวผมขอกล้องหน่อยครับโอเคมาผมขอกล้องหน่อย ปึ๊บ มา อันนี้ น็อตสแตนเลสเนี่ยผมอัดเปลี่ยนใหม่นะครับ คือสร้างใหม่หมดทั้งตัวนะครับเนี่ยทั้งฝาคลัตช์คือใช้น็อตสแตนเลสใหม่หมดนะครับ เนี่ยน็อตแข้งอะไรเนี่ยผมใช้เป็นน็อตสแตนเลสหมดครับนี่นะ น็อตบนฝาสูบผมก็ใช้น็อตสแตนเลสใหม่หมดนะครับอันนี้ผมบอกเลยผมกล้าพูดแล้วผมเป็นคนแรกที่เอามาใส่นะครับผมกล้าพูดเลยนะครับใครที่เอามาใส่หลังจากนี้คือเป็นพวกแบบว่าดูคลิปผมแล้วก็เลียนแบบเลียนตามอ่ะแค่นั้นแหละนะครับแต่มีคนที่ทำก่อนเรามีไหมผมไม่เคยเห็นแล้วกันผมบอกผมแค่ที่งานผมกับรถ Phantom เนี่ยผมน่าจะเป็นคนแรกที่เอามาใส่ครับเพราะผมใส่มานานแล้วล่ะเรื่องน็อตสแตนเลสที่ผมพูดในหลายๆคลิปอะไรเงี้ย แล้วก็ ตรงนี้น็อตสแตนเลสก็มีการเปลี่ยนใหม่เห็นไหมครับผมเปลี่ยนใหม่หมดนะครับนี่แป๊บนึงนะเห็นไหมครับว่าผมเปลี่ยนใหม่หมดทุกจุดนะครับผมเปลี่ยนใหม่หมดนะครับตัวโซ่แต่งนะครับนี่เลย อ่ะ นี่เลยนะครับ นี่พวกนี้โซ่สเตอร์ก็ยังเป็นของเดิมอยู่นะครับของเดิมติดรถอยู่นะเดี๋ยวผมจะล้างทำความสะอาดแล้วผมจะส่งงานให้ลูกค้านะครับโอเค อันนี้ก็เป็นรายละเอียดประมาณนี้แล้วก็มีในส่วนของคาบูเป็นคาบูแต่งนะครับอันนี้ผมต้องปิดไว้เพราะว่า มัน ผมเวลาผมออกสื่อผมโดนคนเลียนแบบเยอะอะคือแบบว่าหลายๆอย่างอะคือมันเอาไปทำแล้วมันก็แบบยังไงแอบอ้างเราบ้างหรือว่า เรียกว่าไงอะพยายาม เลียนแบบเราแหละพูดตามเนี้ยแบบประมาณนี้แหละเลียนแบบเราเราก็แบบ ทุกวันนี้เดี๋ยวเราจะรีวิวแบบไอ้นี่หน่อยให้คนลูกค้าเราเห็นก็พอครับก็คือ เราก็ต้องแบบมี top secret บ้างนะครับเราแบบมาเปิดเผยอะไรมากก็ไม่ได้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเร่งเครื่องให้ดูครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดที่เราทำใหม่ไปให้นะครับโอเค ครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาต เร่งเครื่องให้ดูนะครับจะได้ดูเป็นแนวทางของคนที่ อยากจะมาทำอยากจะเห็นว่าพอทำแล้วมันดีกว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยคือผมจะเร่งให้ดูเพราะว่าเนี้ยเป็นคาบูแต่งแล้วนะครับคือไม่ต้องง้อไดแฟมเลยเป็นคาบูที่1สตาร์ทติดง่าย2คืออะไรหาง่าย3คือทนทานคือไม่ต้องห่วงเรื่องไดแฟมจอดนานเปลี่ยนนมหนูก็สตาร์ทติดนะครับคือเครื่อง คือมันเป็นคาบูที่มันออกแบบใหม่มันเป็นคาบูใหม่มันก็แบบมีความเสถียรมีความ อายุการใช้งานที่มันมากกว่าคาบูเดิมคือคาบูเดิมเนี่ยเวลาใช้งานจอดนานๆนมหนูกลไกอะไรมันก็จะแบบไม่ค่อยสะอาดไม่ค่อยดีรวนอะไรทำนองนี้ครับหรือไดอะแฟรมเปื่อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นปัญหาหลักที่เป็นไดอะแฟรมเปื่อยนะครับมันก็จะแบบ1อะไหล่แพง2คือหายากหาช่างทำลำบากอะไรเงี้ยมันก็ต้องใช้ความเข้าใจในจุดนี้ครับมันก็ยุ่งยากสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวผมจะเร่งเครื่องให้ดูนะครับโอเค ผมขออนุญาตเร่งให้ดู นี่สตาร์ทติดง่ายมาก เนี่ยติดง่ายมาก เนี่ยติดง่ายมาก เนี่ยคือคาบูแต่งอ่ะมันสตาร์ทติดง่ายมันไม่อาการอ่ะมันเปิดคันเร่งอ่ะคันเร่งมันเปิดได้เร็วกว่าที่เป็นคาบูไดอะแฟรมไดอะแฟรมเนี่ยมันจะใช้หลักการคือสูญญากาศคือดูดลูกชักขึ้นมานะครับใช้อาการคือดูดลูกชักขึ้นมาปุ๊บถึงจะจ่ายน้ำมันแต่เนี่ยคือเราเปิดคันเร่งปุ๊บมันมาเลยนะครับมันมาเลยมันไม่ต้องรอรอบอ่ะไม่ต้องรออาการนะครับ คือเดี๋ยวจะลองเร่งให้ดูนะครับ อาจจะเร่งอันนี้เป็นท่อตัวกุญแจข้างก็จะเสียงไม่ลั่นมากแต่ก็ ไม่ลั่นมากแต่ว่ามันก็อั้นๆนิดนึงนะหมายถึงว่าเสียงหมายเวลาเราเปิดคันเร่งเนี่ยมันอาจจะแบบไม่สุดเหมือนตัวท่อใหญ่ หรือท่อตัวกุญแจบนนะครับ เดี๋ยวผมให้มันวอร์มเครื่องแป๊บหนึ่งนะ โอเค รถเนี่ย Phantom มันเป็นรถที่ดีนะครับ มันแข็งแรงแล้วก็มันนั่งกระชับอ่ะแล้วเวลาเรานั่งมันเต็มก้นมันนั่งเต็มก้นแล้ว มัน balance รถมันดี มันไม่เหมือนพวก PCX เวลาเราวางขาต้องมาวางอยู่บนนี้ บนพนักของมันนะครับเวลาเราวางขากับพื้นเนี่ยมันมีความมั่นใจกว่าแล้วรถมันไม่สูงเนี่ย เราสามารถวางขาได้เลยนะครับ แต่ PCX เนี่ยอย่างเวลาเรานั่งเนี่ย เบาะมันอาจจะสูงขึ้นมาประมาณนี้เวลาเราจับหรือเวลาเรานั่งเนี่ยขาเราอาจจะแบบสูงขึ้นมามันจะขาดความคล่องตัวนิดนึงนะครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตเร่งเครื่องให้ดูครับ โอเค เนี่ยเสียงอัตราเร่งก็เป็นประมาณนี้ครับมันอาจจะแบบ ไม่ได้ลั่นมากนะแต่ว่ามันก็มีกำลังอ่ะคือเครื่องดีอ่ะกำลังดีอ่ะคือเครื่องแบบแน่นๆดีๆมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ แล้วก็ เนี่ยโอ้โหเบรก ปิดเร่งคันเร่งเนี่ยคือแบบชอบเลยนะครับ เนี่ยมาดูใกล้ๆครับมาดูใกล้ๆมันไม่งั้นเสียงมันจะไม่ค่อยได้ยินเลยมันจะ เสียงมันจะแบบไม่ชัด โฟกัสประมาณตรงช่วงนี้ไว้นะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับเนี่ยคาบูแต่งผมก็จูนไปให้จัดการไปให้หมดนะครับก็คือพร้อมขับพร้อมขี่อ่ะ โอเค ประมาณนี้ครับ ก็จริงๆผมไม่ได้อยากเร่งอะไรแรงนะอันนี้คือผมไม่ได้เร่งอะไรแรงมากหรอกก็คือให้ดูอัตราเร่งมันเบื้องต้นนะบิดแบบนิดเดียวเองนะครับก็เนี่ยให้ดูว่าอัตราเร่งมันติดมือมัน smooth มันไม่วอดมันไม่อะไรอย่างนี้นะครับก็คือใครอยากติดตั้งอ่ะกำเงินมาแล้วก็มาให้ผมติดตั้งให้เลยแต่ว่ามันก็มีข้อแม้นะคือถ้าเกิดว่าเครื่องคุณไม่ฟิตเครื่องคุณไม่ดีจริงเนี่ยพอมันเปลี่ยนคาบูใหม่อัตราเร่งอะไรมันแรงขึ้นอะไหล่คุณอาจจะรับมือไม่ไหวก็ได้อันนี้ต้องมี warning นะครับมีข้อควรระวังนะครับ คือไม่ใช่ว่าคือหลายๆคนเนี่ยเขาบอกผมว่าช่างภูมิครับมีแคมแต่งไหมครับมีกระเดื่อง roller ไหมครับ ผมจะบอกงี้ครับทุกอย่างอ่ะผมใช้มาหมดแล้วผมบอกได้ว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีแต่ถ้าพูดถึงว่ารถเดิมๆเนี่ยคนบอกว่าเปลี่ยนแคมแต่งได้ไหมเปลี่ยนได้ครับเปลี่ยนได้แต่ว่าอะไหล่รถคุณรับไหวไหมนะครับกับกำลังเครื่องที่เพิ่มขึ้น กับรอบที่เปิดขึ้นกับองศาแคมที่เปิดสูงขึ้น เครื่องยนต์รับไหวไหมอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่าคุณจะเอาแคมแต่ง มาใส่แล้วจะให้มันดีมันเป็นไปไม่ได้ครับคือคุณต้องนึกถึงความปลอดภัยของคุณด้วยไม่ใช่ว่าคุณใช้อะไหล่ที่มัน over spec แล้วคุณคิดว่าเครื่องยนต์คุณจะรับไหว คุณต้องนึกถึงเครื่องยนต์เป็นหลักด้วยไม่ใช่ว่าคุณจะเอาอะไรมาใส่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ทุกอย่างอ่ะผมทดลองทดสอบมาหมดแล้วไม่ใช่ว่าผมไม่เคยใช้นะผมกล้าพูดเลยว่าทุกอย่างอ่ะผมใช้มาหมดแล้วและผมเป็นผู้นำในการใช้ซะด้วยนะครับ ผมเล่นรถมาเยอะผมบอกเลยว่ากระเดื่อง roller ดีไม่ดีคนถามว่าแคมเดิมใช้กระเดื่อง roller ได้ไหมใช้ได้ครับแต่เหมาะไหมไม่เหมาะเพราะว่าอะไร กระเดื่อง roller เนี่ยมันเป็นลูกปืนด้านใน มันเป็นลูกปืนด้านในมันไม่เหมือนกระเดื่องเดิมหนึ่งคือน้ำหนักมันข้อเสียของมันเลยคือหนึ่งน้ำหนักมันเยอะกว่ากระเดื่องเดิมสองคือมันเป็นแบบลูกปืนลูกปืนกับกระเดื่องเดิมเนี่ยกระเดื่องเดิมไม่มีลูกปืนมันมีหน้าที่แค่ ยกกัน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 แค่นั้นเองแต่กระเดื่อง roller มันมีการหมุนมันมีการ เรียกว่ามีแรง gyro มีการหมุนมันก็จะแบบไม่มีความทนทานสู้เท่ากระเดื่องเดิมนั่นหมายความว่าถ้าคุณใช้แคมเดิมควรใช้กระเดื่องเดิมไม่ควรไปใช้ครับกระเดื่อง roller ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีแต่ว่าพูดถึงความทนทานมันสู้ไม่ได้มันสู้กระเดื่องเดิมไม่ได้ผมพูดตามตรงนะครับกระเดื่องเดิมมันเหมาะสมกับกระเดื่องกับแคมเดิมเว้นเสียแต่ว่าคุณจะใช้แคมแต่งเนี่ยแล้วคุณจะใช้กระเดื่อง roller นั่นใช้ได้ครับแต่ถ้าแคมเดิมไม่ควรใช้กระเดื่อง roller เพราะว่ามันไม่มีความจำเป็นต้องใช้นะครับอันนี้ผมพูดให้ความรู้นะเพราะว่ามีคนถามผมนึกได้ผมก็เลยพูดเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของ cam เนี่ย cam คนบอกว่าช่างภูมิมี cam แต่งไหมผมมีหมดแหละ cam แต่งยกมิลหนึ่ง2 มิล3 มิลผมมีหมดแหละแต่ถามว่าเครื่องคุณรับไหวไหม พูดงี้ดีกว่าลูกสูบไหวไหมวาล์วรับไหวไหมวาล์วไอเดียเสียเก็บกำลังอัดได้ไหม อะไรอีก ลูกสูบหลบวาล์วไหมหลบวาล์วยังไม่หลบใส่ได้ไหมเครื่องพังใส่แล้วเครื่องพังจบแล้วใส่แค่ใส่ cam ยกมิลเนี่ยเอาแค่ cam เดิมๆเนี่ยรถ Phantom ผมซ่อมมาเนี่ยบางคันเนี่ยแค่ขับธรรมดาเนี่ยวาล์วยังขาดวาล์วยังชนลูกสูบเลยแล้วไปใช้ cam ยกเอาแค่มิลเดียวเนี่ยโอกาสที่มันจะกระแทกลูกสูบแบบมันก็มากกว่าเดิมแล้ว ซึ่งไม่ใช่ว่าขายแล้ว ผมขายได้หมดแหละแต่ถามว่าไปติดตั้งแล้วเนี่ยแล้วซวยขึ้นมาทำไงนะครับ เสียชื่อผมอีก ทุกอย่างอ่ะมันต้องให้คนที่เขามีความชำนาญในการ setting เครื่องยนต์ไม่ใช่ว่าเราจะแบบ เอาอะไรมาใส่ก็ได้ทุกอย่างอ่ะอะไรที่เราใส่ที่มันไม่ใช่ของเดิมอ่ะมันมีข้อเสี่ยงมันมีความเสี่ยงมันมีสิ่งที่ตามมาเสมอครับมันมีความลับมันมีความที่แบบ อะไรอ่ะ เรียกว่าอะไรอ่ะ สิ่งที่มันตามมา ปัจจัยลับแบบมันตามมานะครับคือคุณต้องดูตามนี้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าโอ้โหจะเอาอะไรมาใส่แล้วแบบจะเพ้อฝันว่ามันจะแรงอะไรอย่างนั้นอ่ะคือคุณจำคำพูดผมไว้เลยว่ารถเดิมอ่ะขี่ดีสุดขี่สบายสุดทำเครื่องเดิมให้มันฟิตให้มันดีแบบนี้แล้วคุณจะขี่ได้ดีไม่ใช่ว่าคุณไปเจอรถที่เครื่องไม่ดีแล้วคุณก็บอกรถมันไม่ดีมันไม่ใช่คุณต้องขับรถที่มันสมบูรณ์ก่อนคุณถึงจะบอกได้ว่าคุณควรจะเพิ่มคุณถึงจะควรจะเพิ่มหรือควรจะลดในส่วนของความจะเพิ่มความแรงหรืออะไรเงี้ยมันต้องดูรายละเอียดตรงนี้ก่อนนะครับไม่ใช่ว่า ขับเครื่องไม่ดีใช้รถเครื่องไม่ดีรถมีปัญหาเยอะแล้วอยากจะแบบมาเปลี่ยนแคมเพื่อจะให้มันแรงมันไม่ใช่ทำให้มันสมบูรณ์ก่อนทั้งระบบก่อนแล้วค่อยว่ากัน ไปทีละ step ไปทีละ step นะครับไม่ใช่แบบจะกระโดดข้ามขั้นอย่างนั้นคืออย่าข้ามขั้นครับของนี้พูดตามตรงนะครับมันไม่ดีนะครับ เวลาคุณใช้งานผมบอกเลยว่าผมขนาดผมเป็นช่างเองอ่ะผมยังใช้ cam เดิมเลยผมยังไม่ใช้ cam แต่งเลยนะครับ แล้วคุณไม่ใช่แล้วคุณเป็นเจ้าของรถแต่คุณไม่มีพื้นฐานช่างคุณไม่มีตังพออ่ะแล้วคุณจะ ไปใช้อะไรที่มันแบบว่าเวลาพังแล้วคุณต้องมีตังซ่อมนะไม่ใช่แบบพังแล้วมาโทษช่างอะไรอย่างนี้ก็ไม่เอานะ พูดตามตรงเลยเพราะว่าแม่เดี๋ยวจะถ่ายผมใกล้ๆก็ได้เพราะบางทีเสียงมันดังแล้วมันจะไม่ได้ยินนะโอเค คุณจะขับรถแรงๆเนี่ยคุณจะต้องมีหนึ่งมีพื้นฐานช่างมีเครื่องมือหรือเองได้ตรวจเช็คอาการได้รู้ว่าอาการนี้คืออะไรแก้ไขด้วยตัวเองได้เบื้องต้น2คือมีตังค์3คือต้องเตรียมใจไว้เลยว่ารถที่แรงจะมาพร้อมกับการสึกหรอที่มากกว่ารถ standard คุณจำ3อย่างนี้ใส่หัวไว้เลยคุณจำไว้เลย อันนี้ผมขอพูดตรงๆเลยไม่ใช่แบบว่าโอ้โหแบบเปลี่ยนปุ๊บโอ้โหมันจะแรงมันจะอะไรอย่างนั้นอ่ะ ผมบอกเลย Phantom มาแค่ลดน้ำหนักมันเบาๆเนี่ยมันก็วิ่งได้เยอะแล้วนะครับ รถเดิมเนี่ยวิ่งได้140กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับรถเดิมๆเนี่ยทำดีๆเลยนะวิ่ง140เปลี่ยนคาบูเนี่ยวิ่งได้140หรืออาจจะเกินกว่านั้นนี่พูดถึงสเตอร์เดิมๆนะ13 41เนี่ยถ้าคุณไปใส่พวก CG JX หรือไอ้พวก Honda พวก Honda TL Honda Wing อะไรเงี้ย โอ้โหวิ่งแบบ แรงอ่ะพูดตามตรงเลยแค่เครื่องอะเครื่องมันดีอยู่แล้วนะครับก็เนี่ยแหละผมแนะนำไว้ประมาณนี้นะครับใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับเพราะมันเริ่มเย็นแล้วเดี๋ยวออกกำลังกายก่อนนะครับผมบ่นแค่นี้ดีกว่าก็ ดูกันเพลินๆครับก็ถือว่าคุยกันแบบไงเหมือนคุยกับช่างนั่นแหละก็พูดกันตรงๆบางอย่างเนี่ยคนเขาฟังเขาก็แบบได้ความรู้ได้แนวทางได้วิธีคิดว่าช่างมีความคิดเห็นยังไงในเรื่องนี้เพราะมีคน ติดต่อผมมาเยอะมีคนพูดถึงเรื่องนี้เยอะผมก็เลยแบบนึกได้ผมก็เลยแบบพยายามพูดเพราะเวลาผมพูดคลิปอะไรผมจะไม่ค่อยมีสคริปต์นะครับอะไรผมนึกได้ผมก็จะแบบแนะนำคุณเป็นคลิปๆไปนะครับก็ฝากติดตามฝากแชร์ฝากกดไลค์ด้วยครับร้านอยู่สมุทรปราการบางปูครับขอบคุณครับ